มันต้องมาตรฐานอย่างนี้ปรบมือให้เขาหน่อยครับฟ้าบุญกว้างเทพนครยิม
นวดน้ำมันมาจากบ้านล่ะครับตัวนี้นี่
ทางด้าน น้ำเงินว่าไงครับ
<laughs> นวดน้ำมันมาจากบ้านเลย
ทีมงานเป็นเลขา
แล้วก็น่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่
เชิญครับเพชรสองนอนสินรุ่งโรจน์
นะเอา
คู่ต่อไปครับอย่าให้เสียเวลาเช่นกันครับถ้าแชมป์เจอแชมป์กับเพชรใหม่โอจักรภพ
ไม่ได้มัดกระจับ บาทเนี่ย <laughs> กระจับอยู่ใส โอ้ยกระจับกระจับอยู่ใสกระจับ
น้องฟ้าน้องเก๋เพชรนาวีก็สังขาว
กระจับว่าได้มัดขึ้นมาจังใด
เตรียมพร้อมครับ
<laughs> เออตีบ่ได้บ่ใส่กระจับอ่ะ ครับ เอาเข้ามาใหม่เทคสองเทคสอง <laughs> มัดแล้วป่ะเนี่ยอาจารย์กาจับบ่ เออเมื่อกี้นี้นี่จับเข้าไปโอ้โห นี่ครับโอเคผ่าน <laughs> เออ คู่ชกที่ รอมานานครับมาแล้วนะครับ นะแล้วก็มาเจอคู่แข่งแล้วครับบนเวทีประจันหน้ากันแล้วพร้อมฟาดปากกันแล้ว
คู่นี้ไม่ต้องไหว้ สามต้น
<laughs> อ้าว
แต่
นะเดี๋ยวได้ชื่อได้
สัญญาณยกแรกครับของ
นะฉายาค่ายแล้วจะใส่ให้ดูแล้วครับนี่ครับ มาถึงนี่แดงแก
แดงฟ้าบุญกว้างน้ำเงิน
แกโกรธแกโกรธให้รอนานให้รอนาน ให้รอนาน ให้รอนานใช่ไหมให้รอนานใช่ไหมให้รอนานใช่ไหมมาใส่กันเลย นี่ครับใส่กันไม่เผื่อยกหน้าเลย มา นี่ถือว่าน่าจะซ้อมดีทั้งคู่แล้วครับ
รุ่นใหญ่ครับอาวุธกันรุนแรง
เปิดมานี่ ว่ากันเลยไม่ต้อง เนื้อง่าราคาแพง แดงแดงแกไม่มีการนะครับแกมั่นใจโอ้ยนี่ครับแกมั่นใจว่าแก ต่อยได้เร็วต่อยได้แน่นแกไม่มีการ แต่ว่าน้ำเงินนี่แก
แดงฟ้าบุญกว้างน้ำเงินเพชรสองนอนสิทธิ์รุ่งโรจน์
รัดกุมครับ น้ำเงินแกรัดกุม นี่ครับชิงสอดได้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 แล้วยังไงสอดได้ไม่ได้ตี นี่นะครับเตียงควายหมัดเตียงควายผิดไปหายใจทันไหมฟันยางชักจะคับปากแล้ว
ในยกที่หนึ่งครับ ของมวยคู่ที่สาม
เอาจังใด เอาจังใดลูกพี่ เอาจังใดดีหัวหน้า เอา กะต่อยกันยกเดียวหรือไง นี่ครับแดงแกก็อ้าปากแล้ว แกเล็งที่ใบหน้าแล้วครับแต่ว่าวืดไปวืดมามันยังไม่โดนจะจะจังจังนี่ครับน้ำเงินขอทีน้ำเงินทีฉันบ้างละ ทีของฉันละมาคว้าคอได้ฟันศอก
นี่คือยกที่หนึ่ง
มา คว้าคอได้แล้วคว้าคอได้แล้วฟันศอก
มวยรุ่นใหญ่สุดยอดเลย
คว้าคอได้แล้วคว้าคอได้นี่ครับแดงแกมุดแดงแกมุดน้ำเงินก็พยายาม นะครับใช้ศอกแก้แล้วครับมามุดปีกนี่ครับแดงแกกระโดดใส่แล้ว มาล็อกคอได้แล้วโอ้ยมันเข้าผิดเหลี่ยม
เป็นเพชรสองนอนสิทธิ์รุ่งโรจน์
มันมุดโอ้ นี่ครับ
แดงฟ้าบุญกว้าง
อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวอย่าหันหลังอย่าหันหลังยังไม่หมดยกมาต่อยกันต่อมาต่อยกันต่อ ยังไง นี่ครับน้ำเงินแกนี่จะมาชักศอกให้ร่วงแต่ว่า แดงแกมุดเร็วครับนี่ครับศอกน้ำเงิน นี่แดงสวนด้วยเข่าแล้วก็เฉียดกระจับเฉียดกระจับว่ายังไงเฉียดกระจับ
อยู่ในดุลพินิจของ
เฉียดกระจับอ่ะนิดหน่อยนะ มันนิดหน่อยมันนิดหน่อย
ในเวทีครับยกแรก
ขอกันกินมากกว่านี้เดี๋ยวให้พักแป๊บหนึ่ง
แดงฟ้าบนกว้างน้ำเงินเพชรสองดอน
ให้พักก่อนแป๊บหนึ่งขอเวลานอกได้ครับเพราะว่าตีโดนกระจับนี่ตามกติกานะครับ
พี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลงเป็นหน้าที่ของกรรมการ
นะก็ นี่ครับ ให้พักนะครับให้พัก นะแล้วก็ไปกำชับแดงแล้วครับว่าอย่าตีกระจับงู <laughs> เออตีมองอื่นตีมองอื่นอย่าไปตีกระจับ
พี่เลี้ยงลงนะครับเป็นดุลพินิจของกรรมการ เราวันนี้ให้ความไว้วางใจกับทางด้านทีมงาน
มาขอโทษขอโพยกันแล้วก็
กรรมการตุลาการจากไหมหลวงที่ยโสธร
ว่ากันต่อเอ๊ะ อาจารย์ที่จับเวลานี่เพิ่นลืมบ่นออาจารย์ลืมบ่นออาจารย์ลืมไหมว่ามันต่อยสามนาทีได้อาจารย์มันนานแท้ล่ะมันนานแท้ล่ะ มา มันนานเกินไปแล้ว
เป็นยกที่หนึ่งครับพักไปครึ่งแถว
มันหายใจไม่ทันแล้วขอกอดกันเอาไว้ก่อน กอดกันเอาไว้เออ <laughs> หมดยกสักที
หมดยกที่หนึ่งครับพักเวลากันก่อน
หมดยกที่หนึ่งเอาละเว้ย
ลุ้นกันครับฟ้าบนกว้างกับเพชรไต
เอาละเว้ย ไม่รู้ใครเป็นใครตอนนี้นี่
เพชรทองนะครับ
ต้องบอกว่าที่ว่าฟิตฟิตนี่
และคู่ต่อไปครับเตรียมตัวเรียบร้อยนะครับทอมกับเพชรไต
กางเกงฟิตแล้วครับเออ ร่างกายไม่ฟิตแล้วกางเกงชักฟิตแล้วครับ
เพชรนาวีกับสองขาว
นี่ฮะ <laughs> เอา
อาเล่กับก้อนเมฆดำและก็อาบันแสนชัย
มือมองฟ้าเลย ปากเขียวปากเขียวนะครับปากเขียวเอารีบให้น้ำรีบให้น้ำรีบกินน้ำ มีเวลาแค่สองนาที
ต้องขอบคุณครับสำหรับมวยรุ่นไทย
เอาทั้งปี พี่เลี้ยงคือหลายเดียวทั้งนี้
ที่โปรโมเตอร์เพชรใจแรงครับโปรโมเตอร์ผู้จัดส่งโปรโมเตอร์หนุ่มรูปงาม
โอ้ยนี่ครับ เอา แก้ทางแก้ทางคนแก้ทางก็แก้คนให้กินน้ำก็ให้กิน
จากแดนนครครับตามตัว
<laughs> เอา
อาเชิญนะครับ
มา นี่แหละครับสีสันของ
สำหรับมวยคู่ต่อไปครับแจ้งให้ทราบท่านกับ
มวยภูธรบ้านเราเพราะว่าจะเผด็จศึกด้วยศอกว่างั้นนี่พี่เลี้ยงเพนมาเลยเอาเด้อเอาเด้อมาเนี่ย
รักษามาตรฐานนิดนึงนะครับถึงว่าเราจะเป็นมวยภูธรก็แล้วแต่
นี่ครับ ติวมาอย่างดีว่ายกนี้ขอเผด็จศึกด้วยศอก
ก็
ส่วนแดง
ถือว่า
ว่าไง
ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
แดงว่าไงนะโอ้ขอกินน้ำขอกินน้ำ <laughs> ขอกินน้ำก่อนเออเอา
พี่เลี้ยงก่อนครับลงจากเวทีเป็นอย่างยิ่ง
เอายกที่สอง นี่ครับทีมงานชักหน้าตาไม่ค่อยดีแล้วฝ่ายแดง
เชิญครับ ยกที่สองครับ
ในเมื่อ
แดงฟ้าบนกว้างน้ำเงินเพชรสองดอนศึกลูกไทย
ระฆังดังแล้วก็ต้องทำหน้าที่มาว่ากันเลยมา ดักต่อยดักต่อยน้ำเงินแกกะเผด็จศึกกะกะเผด็จศึกแดงก็ไม่ยอมแดงแกรู้ทันแกไม่ให้สับศอกแล้วแกไม่ให้สับศอกแล้วมาแกแทงเอาโอ้ยโดนอะไรเข้าไป โดนอะไรเข้าไปดูครับแดงแกบอกว่า บ่ได้ตีกระจับได้ล่ะแดงแกบอกว่าบ่ได้ตีได้ล่ะ
กรรมการเรียกขึ้นไปภายในครับ
แต่อาจารย์ดูอยู่ครับอาจารย์ดูอยู่ อาจารย์ดูอยู่ว่าโดนไม่โดน
เรียบร้อยครับกรรมการเรียก
นะครับแต่ว่าก็ต้องกำชับว่าตีสูงสูง มันสุ่มเสี่ยง
ยกที่สอง
แม่ไม้ทำลายพันธุ์ไม่เอาเอาสูงสูงอ่าว่ากันด้วยลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายใส่กันจะจะแจ้งแจ้งไปเลยนี่ครับน้ำเงินแกเตะวืดนี่ฮะนี่ <laughs> แกท้าทายบอกว่ามาแม่เตะมาอีกแม่เตะมาอีกแม่นี่ครับแกไม่มีการดนี่ครับแกสลับไปเตะขามาเด้ถือไว้เตะขาถือไว้เจาะยางไว้เจาะยางอยู่ไหมยางจะแตกไหมยางจะแตกไหมมา
เริ่มเข้ายกจะเป็นยกสองครับ ในยกที่สอง
นี่ครับทีมงานพอใจทีมงานพอใจ
ในยกที่สองครับ ใครจะหมดก่อนกัน
ทีมงานพอใจทีมงานแดงพอใจยังไง
ที่บอกว่าจะไม่เป็นคุณจะหมดตัด
โอ้ยน้ำเงินนี่ แกบอกว่ายังไม่พอยังไม่พอ นี่ครับขออีกทีโอ้ยเตะใต้ถือไข่หำ <laughs> เอออันนี้มันมันมาเป็นอย่างเพราะว่ามันโดนกันได้
กรรมการเรียกนะครับ เรียกนักมวยเข้าประจำเวทีครับเพื่อทำการแข่งขันต่อ
นะเตะกระจับนี่มันโดนกันได้ครับ มันถือกันได้
ในการสองครับในยกที่สอง
มันโดนกันได้อ้าว ปากเขียวแล้วชักโดนเตะขาบ่อยๆชักไม่ดี นี่ครับน้ำเงินแก เน้นล่างแล้วสับศอก สับศอกสับศอกฤาษีบทยามาโต้แล้วโต้แล้ว มา มาแม่มาสิ ศอกดีใช่ไหมขอต่อยหมัดมาแลกหมัดกันแล้วกันข้อกันข้อ <laughs> อาจารย์บอกว่าแยกก่อนแยกก่อนแยกกันข้อกัน ใช้อาวุธใช้อาวุธห้ามกันข้อ <laughs> มาแดงแกนี่ครับเตะขวาน้ำเงินสับศอก น้ำเงินน้ำเงิน
หัวใจสู้คู่ครับในคู่นี้เจ็ดสิบกิโลกรัม
โอ้ยนี่ครับหันมาที่มุมบอกว่าเอาคือ มันคือมาลงจากเทียวะ
ห้าสิบ
<laughs> มันคือมาลงจากเทีย
เพชรสองดอน
ซ่องมันสีลงอะมันมาลงจากโอ้ยเตะเพื่อนจับลูกนี้
ยกสองก็คือเพชรสองดอน
แดงแกบอกว่าเตะมาเลย เตะยันหวางก็ได้ถ้าเตะแบบนี้ไม่โดนฉันหรอกไม่ได้แอมฉันหรอกว่างั้นนี่ครับเตะคืนเตะมาเตะคืน
ยกที่สองยกที่สอง
เตะมาโต้คืนโอ้ยเปลี่ยนใจกลางทางยังไม่เตะเอาชี้บอกว่า เป็นไดเป็นไดขาเจ็บไปเจ็บไปนี่ครับจะเตะขาแกบอกว่าฉันจะเตะขาแกแล้วนะ ชี้นำก่อนว่าฉันจะเตะขาแกแล้วนะ
เป็นต้องต้องต้องเป็นยกที่สามใครจะเป็น
เอา แต่ว่านี่ไงบอกแล้วว่าจะเตะว่าจะเตะโอ้ยโดนศอกของโดนศอกของโอ้ยลูกนี้ ลูกนี้เต็มพุง
ยกที่สอง
เต็มพุงเต็มพุงแก
กรรมการได้เข้ามวย
สงสัยครับว่าลูกนี้อาจารย์ไม่ฟาวเหรอ
เข้าแดงยกก่อนครับ เป็นครับ
ไม่ฟาวหรอกเต็มพุงแกจะฟาวได้ไงเออเอาเอาละเว้ยยกสองผ่านไป นี่ครับน้ำเงินก็จะแย่แดงแกก็จะไม่ไหว นี่ครับหายใจ
ประกาศ
พังงาบพังงาบทั้งคู่เอา
นักมวยคู่ต่อไปครับจะชก
พี่เลี้ยง สอนด้วยให้กินน้ำด้วยอย่าสอนอย่างเดียว ให้กินน้ำเนี่ยเออ
สองขาว
ให้กินน้ำหลายๆ
ตาเล่ก้อน
<laughs> เออหายใจบ่ทัน
อนันตชัยกับเทพตันนะครับ
ให้กินน้ำหลาย
ก็เตรียมตัวให้เรียบร้อยครับคู่ที่
ๆเอามา นี่ครับ
โนบีเพชรนาเรือกับ
คู่นี้สามยกยกสุดท้ายยกตัดสิน
ตัว
เออพี่เลี้ยงสะกดจิตบอกว่าแดงแกชนะแล้วนี่ครับพี่เลี้ยงบอกว่ารอดักศอกรอดักศอก
และส่วนคู่นี้ได้สวนทางขึ้นมาเลย
รอดักศอก ยกสุดท้ายใครเข้าวิน
ตาเล่กับก้อนเมฆจากโรงเรียนบ้านโคกไก่
ยกสุดท้าย ใครจะเข้าวิน
อนันตชัยสุขุสยามเมฆกับจากสยาม
นี่ครับแดงแกเป่าปากออกมาจากมุมแล้วแกบอกว่า
เพชรนาเรือกับตองนา
ฉันชนะแล้ว ฉันชนะแล้วเอ
นาเรือ
อเตะคูเตะคูเตะไม่โดนเตะไม่โดนนี่นี่นะครับเข้าไปต่อยหมัดขวาได้ทีหนึ่ง
ยกที่สามยกสุดท้าย
ได้หมัดขวาได้หมัดซ้าย นี่แหละครับน้ำเงินกดคอกระซวกเข่ามาบวกกันแล้วบวกกันแล้วบวกกันแล้วแดงแน่นกว่าแดงแกแน่นกว่าโอ้ยมีศอกโอ้ยโดนศอกลูกนี้ยังยังอย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งดีใจ <laughs> เขานับอยู่เข้ามุมก่อนเข้ามุมก่อนเอาต่อจะเก็บเลยไหมเก็บงานเลยไหมแดง
คู่นะครับ ตั้งต้นสุดท้ายชอบจะไปก่อน
เก็บงานไหมยังเก็บไม่ได้ยังเก็บไม่ได้พี่เลี้ยงบอกว่าว่าต้องเข่าว่าต้องเข่าว่าต้องเข่าเอานี่นะครับแดงแกก็จะไปไปประเด็จศึก
ยกที่สามยกสุดท้ายแล้วครับ มาดูการเต้นอาปี
ไปประเด็จศึกน้ำเงินกัดฟัน ได้ไหมศอกของ ศอกของศอกของได้ลูกนี้เออเออมาเฮ็ดจังไดวะนี่เอาว่าจังใดว่าจังใดเป็นจังใดเอาอีกบ่เอาอีกบ่นี่ครับน้ำเงินเตะขวาทีนึงต่อยขวาหมัดซ้ายขวาหมัดซ้ายขวาเอาแล้วเว้ยจะออกจากมุมได้ไหมแดงแดงไม่ไปไหนแล้วแดงไม่ออกจากมุม
ครับจะเล่
ออกจากมุมไม่ได้น้ำเงินถึงแล้วน้ำเงินสับศอก
คู่ที่สาม
บวกศอกบวกหมัดบวกศอกบวกศอกน้ำเงินกดไว้แทงเข่าขวาแทงเข่าขวาโอ้ยกดศอกขวากดศอกขวากดศอกขวาแล้วโอ้นี่ครับแดงแกโต้เข่าขวา
พี่เลี้ยงเริ่มจากเวทีนะครับพี่เลี้ยง
มา มาโอ้ยลุกไหวไหมลุกไหวไหมก่อนลุกไหวไหมก่อนลุกไหวไหมก่อนอาจารย์นับคืนอาจารย์นับแล้วอาจารย์นับได้คนละนับยกสุดท้ายได้คนละนับ
จากเวทีครับจากเวที
ได้ยกสุดท้ายคนละหนึ่งนับเอาวางไหนน้ำเงินใครจะเก็บใครใครจะเก็บใคร
ความกรุณา
ใครจะเก็บใครซ้ายของน้ำเงินต่อยขวามาหมัดเวียงมาขวาคนละทีน้ำเงินนี่หัวทิ่มไปเลยบอกว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ที่จะไปนะครับ
บ่เป็นหยัง มา
ทั้งเวที
แดงแดงแกขอหมัดเดียวแดงขอหมัดเดียวน้ำเงินบอกว่ามีแรงตีแกตีมา ถ้าไม่เป็นไรแล้ว นี่ <laughs> ตาลอยทั้งคู่นี่ครับยืนคุมอาจารย์บอกว่าเอามาตีกันเนี่ยมาตีกันเนี่ย <laughs> มาตีกันเนี่ย
ยกที่สามยกสุดท้าย
เออ มา นี่ครับต่างคนต่างมั่นใจแต่
เริ่มต้น
สับมือครั้งสุดท้ายน้ำเงินเดินเข้าหาเข้าไปตบลงว่าแดงต่อยหมัดขวามาใคร จะได้ชุดนี้ใครจะได้ใครจะได้ โอ้หมดยกสุดท้ายเอาแล้ว นี่ครับต่างคนต่างได้ คงสภาพคงสภาพ <laughs> คงสภาพดีๆอาจารย์จะได้ชูมือเสมอ
ดูมือเสมอกันครับ ดูมือครับเสมอกัน
นี่ครับ ยกสามได้คนละนับ นะครับนี่ฮะผลออกเสมอ
อ่า ออกมาเสมอครับ
นี่ครับ เสมอกันสมันเกอ
ก็ถือว่าสู้กันด้วยน้ำใจนักกีฬา
เอา นี่ เป็นไดมาถ่ายรูปด้วยกันมาถ่ายรูปด้วยกัน
ส่วนจากนั้นก็เป็นคู่มวยของเสียอาเจ คนทักมวย
เป็นไดนี่ครับ นะทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่